ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้องกินข้าวด้วยกันค่ะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้เราก็มี แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ดองนะคะปลาช่อนปลานาค่ะ แล้วก็ทอดปลานะคะ แล้วผัดผักบุ้งค่ะ แล้วก็หมูทอดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน
สวัสดีครับทุกคนเจอกับครูอีกแล้วนะครับในช่อง
แล้วเราก็มีถั่วนะคะ พี่น้อง
Quick ช่องที่จะพาทุกคนฝึก
มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกท่านอร่อยอร่อยนะคะ
พัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษ ผ่านการเรียนรู้ด้วยตนเอง
นี่ค่ะคือ
ที่ครู
อาหาร
ช่วยปรับแนวคิดแล้วก็ช่วยพาพวกเราทุกคนสร้างประโยคให้กล้าพูดกล้าใช้มากขึ้น
พื้นบ้านของเรากินเองนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปที่2ที่ครูจะแนะนำหลักการเพิ่มเติมหลังจากที่คลิปแรกได้บอกทุกคนไปแล้วว่าจริงๆภาษาอังกฤษและภาษาไทย
นี่ค่ะ หมูทอดนะคะ ผัดผักบุ้งค่ะผักบุ้งนานะคะ
การสร้างประโยคเนี้ยเริ่มต้นทำได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีโครงสร้างที่ตรงกันนั่นคือแปลจากหน้าไปหลัง
แกงปลานะคะ แล้วก็ปลาทอดค่ะ
เอาประธานกริยากรรมและส่วนขยาย subject
ถั่วเราเองนะคะถั่วปลูกเองค่ะ
verb object extension มาต่อเรียงกันเรื่อยๆนะครับ
อร่อยอร่อยนะคะ
คำศัพท์ที่เรารู้เราเรียนมานั้นสามารถสร้างประโยคได้ทันทีวันนี้เราจะไปรู้จักกับแนวคิดที่ 2ซึ่งนั่นก็คือว่า
กินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ
พอเราพูดไปพอเรานึกออกคำศัพท์ไปเนี่ยเราจะเจอว่าเอ๊ะ แล้วทำไม เราถึงไปจำมาตลอดว่ามันแปลจาก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
หลังมาหน้าหลังภาษาอังกฤษเนี่ย
มากินข้าวด้วยกันนะคะ
แปลจากภาษาไทยเลยทำให้เราไม่กล้าพูดสักที เราเอ